ก่อนหน้านี้หลายๆคนถามเงินหมื่นได้กี่โมง
อืม
ชาตินี้หรือชาติหน้าเราถามประมาณนี้เลยแต่วันนี้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับบอกแล้วได้แต่ได้แค่บางกลุ่มเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
บางคนก็มีทั้งสมหวังและผิดหวัง
ค่ะ
เอาคนที่สมหวังก่อนวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจมีนายกเป็นหัวโต๊ะและก็มีบรรดาผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาประชุมกันใช้เวลาประชุมประมาณแค่ชั่วโมงเดียวครับคุณผู้ชมครับในที่สุดแล้วกุนซือที่เป็นคีย์แมนของกระทรวงการคลังเนี่ยฮะมาหมดเลยมาแถลงข่าวครับเคาะให้ เงินหมื่นเฟสที่2สรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมฟังดีๆจะโอนเป็นเงินสดให้คนที่อายุ60 ปีขึ้นไป แต่เป็น60 ปีที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ
อืม
และที่สำคัญคือผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าใครลงแล้วคุณสมบัติไม่ผ่านก็คือไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือไม่ซ้ำซ้อนกับคนที่เคยได้ก่อนหน้านี้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรผู้พิการ
อ๋ออันนั้นกลุ่มเปราะบางเฟสแรกอะใช่ไหมคะ
ได้ไปก่อนหน้านี้ ทีเนี้ย60เนี่ยกลุ่มหลังเนี่ย ก็คือลงทางรัฐและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีประมาณ4ล้านคนนะครับเม็ดเงินก็น่าจะไม่มากนักส่วนจะจ่ายเมื่อไหร่นี่คนฟังกันหูผึ่งเลยคุณผู้ชมครับ ทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบอกแล้วนะครับว่าจะโอนให้ช่วงก่อนตรุษจีนโอ้โหเราก็มาตีความกันเลย
ตรุษจีนปีหน้าเหรอ
ก่อนตรุษจีนคืออะไรอ่ะก่อนตรุษจีนปีหน้าก่อนตรุษจีนปีหน้าก็คือ29
ค่ะ
มกราคม 68 ถ้าพูดง่ายๆก็คือโอนให้ประมาณปลายมกราคมปีหน้าครับ
แต่ว่าในขั้นนี้เราก็จะมาดูนะฮะกลุ่มคนที่เราคิดว่ามีความจำเป็น จากหลังจากที่เราได้ทำโครงการที่1ไปแล้วนะครับก็คือคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจริงๆเรามีการพูดเรื่องนี้กันมานานแล้วนะครับในส่วนวันนี้ก็เรามานั่งดูเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างในช่วงที่ดีขึ้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราทำการเฟสซิ่งให้ตรงกับความต้องการมากขึ้นวันนี้ก็เลยมาทำกลุ่มคน 60 คนเข้าใจว่านะครับจำนวนคนจะมีไม่เยอะนักนะครับน่าจะมีประมาณ3ล้านกว่าคน แล้วก็ไม่เกิน4ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะรีบทำได้ทันที
พูดอย่างนี้กลุ่มอื่นน้อยใจแย่เลย
อืม
กลุ่มคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก่อนหน้านี้เนี่ยโลกลืมไปแล้วหรือเปล่าแล้วคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะทำยังไงวันนี้ที่ประชุมก็เคาะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนและคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปก่อนหน้านี้แล้วที่อายุไม่เกิน60อ่ะคุณผู้ชมน่าจะได้เงินประมาณเมษาถึงมิถุนายนปีหน้ารอให้ระบบเขาผ่านก่อนทีเนี้ยไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
มันคือสิ่งที่คุณทักษิณพูดบนเวทีปราศัยที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่เขาพูดปุ๊บมาปั๊บ
พูดคุณทักษิณพูดเนี่ยนโยบายต่างๆมาปั๊บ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 
อืม
ทำนองว่าคุณทักษิณคิดนโยบายเองหรือเปล่านี่เลยฮะแต่วันนี้ทางคุณพิชัยว่ายังไงรู้ไหมคุณพิชัยบอกว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลคิดมานานแล้วนะไอ้เรื่องพวกนี้คิดมานานแล้วแต่คงจะคิดดังไปหน่อยจนไปถึงคุณทักษิณได้ยินเข้า
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไร่ละพันบอกนะรัฐบาลเดินหน้าไร่ละพันต่อแต่อย่าขอบอกละกันว่าจะโอนให้เมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ